แต่มาไหม
นี้พบกับช่อง
ก็ไงนึกกันเอาจริงก็ไงเอาจริงไปจูดแซง
พายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้ก็ พาพี่เป๊ปซี่นะมาเดินเล่นมาหาพี่หนุ่ม
ก็เป็นหนุ่มสวัสดีเลยตื่นกันทุกคนเลย จะวิ่งหนีเลย
<laughs>
นี่จะพระอาจารย์จะไปนู่นเลย
พี่หนุ่มหวัดดีนี่ตกใจกันทุกคนเลยนะคะ
ให้จอดนะจ้ากระลักให้ปอนะจากกระละให้หลอกโก้กระลัก
วันนี้ก็มีเป็น
เอาไม่นายหลอกนั่นเนี่ย
คลิปนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ถ่ายเป็นคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ลงตอน ดึกๆนะคะ วันนี้ก็เลย
เออหลอกนั่น
ไลฟ์สดด้วยเลย
แจ้งให้เนี่ยน้องเนี่ยขนาดที่ชื่อพุทธแล้วให้ตัวไง
เออเรื่อย
ไอ้ว่าแบบสบายสบายนะเออคือน่ะ
ๆมองกี่ปอกก็ว่าแบบสบาย
ไอ้ว่าแบบ แบบไอ้ต่างคนต่างชินเนาะนะพี่แบบ
อืม
ให้ไปชินนั่งนะ
วันนี้เรามี ควาน คนใหม่นะขี่พี่เป๊ปซี่ เดี๋ยวให้แม่แม่ เอฟ ซี เดานะคะว่าใครเป็นคนขี่พี่เป๊ปซี่ ตอนนี้นะ อ่าให้แม่แม่ เอฟ ซี เดานะคะ เดี๋ยวให้ดูเฉพาะตรงนี้นะคะ <laughs> ให้ดูเฉพาะขาพี่เป๊ปซี่ก่อน นี่ คุณพ่อไม่ได้ขี่แน่นอนค่ะ คุณพ่ออยู่ข้างล่าง กับคุณตาเกตนะคะ
เนี่ยเปลี่ยนไม่ทำได้
อ่าคุณแม่โอเควะ แม่จินดา
อ่าแต่คุณตาไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณแม่นะครับไม่รู้แขกมาจากไหนเลย
<laughs>
พี่สาวน้องน่ารักหรือ
เป็นพี่สาวหนูนะ
หรือเป็นพี่ใหญ่เลยก็ไม่รู้นะครับผม
นี่เป็น พี่สาวที่พลัดพรากจากกันมาเนิ่นนานแล้ว
โอ้โหมึงพูดแม่พูดแม่อย่างนี้จะเลยลูก อันนี้แม่นะ
พลัดพรากมาจากกันเนิ่นนานนะเพิ่งมาเจอกัน ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่
ชีวิตนี้หนูมอบให้แม่ หนู
อ่า รู้จักช่องยายเห็นผ่าน ช่องน้องสิงอีอี
ครับ
ไว้ตาแล้ว
พระเจ้าเอา
อืมจะออก
ตัวโมงเจ้าจะเชื่อหรือเปล่า
นี่ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ
ไหนพี่หนุ่มตกมันไหม เอฟ ซี อยากถาม
หนุ่ม
เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆครับตกมันไหม เอาหนุ่มเอา ตกซึมๆออกนิดๆนะครับ
มันออกทีละนิดครับนะครับ
อื มซึมๆออกนิด
แต่เขาไม่ออกเหมือนคนอื่นเขา
ๆก็อาการก็ยังปกตินะครับยังสบายๆอยู่นะครับ
เออยังสบายเจ็บ
อ่า
ที่หลับที่นอนก็สบายเขาไม่เคยตกแรกใส่
ใช่ครับ ยังยังไม่ระแวงนะครับถ้าเขาระแวงนี้ผมมายืนอย่างนี้เขาก็จะ เกะขะเกะขะใส่เลยนะครับแต่นี่ก็คือยังไม่ระแวงครับยังยังปกติอยู่นะครับ
เขาก็จะถอยไปอยู่นู่น มองบ้านหรือเมื่อไหร่จะมาเครียด อืมก็จะคิดแต่แต่ตีนอย่างก็รอ น่ารัก
นะครับผ่ากล้วยกินสบายใจครับ ยัง ยังดีครับสติยังดี
ลมเลย
ลมลม
แต่เขาอ้วนนะ
อ้วนอ้วนคุณตาบอกว่าอ้วนนะครับ
อ้วน ตั้งแต่คุณตามันมาจับใหม่ๆ หนุ่มหลังจะคมมา
เราก็เก็บกวาดที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ๆสิครับ
ครับ
วันนี้จะพา on tour นะครับ วันนี้อ่ะจะพาลูกชาย on tour หน่อย
ครับผมก็จะได้กลับบ้านนะครับ
คุณตาเก็บกวาดข้างบนเสร็จหรือยังครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วใครยืนเป็นเพื่อนครับคุณตา
บางทีก็ควานหมายบางทีก็คนเดียวครับวันนี้คนเดียวสองวันแล้วครับ
อ๋อนี่คนเดียวสองวันแล้ว
แต่พี่โก้นี่รู้สึกว่า นิสัยจะเปลี่ยนไปนะ
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่กินน้ำแล้วไม่ไม่ให้กวดขี้นะ
อ๋อ
เพราะเขาตรงมันแรงมากครับผมก็ไม่ถือสาเขาหรอกนะ
ครับ ครับ
กวาดได้เท่าไหร่ผมก็เอาแค่นั้นครับผม
ครับผม ก็เป็นหนุ่มตกอยู่นี่ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าอยู่ใกล้
ดีมันมีเพื่อนเยอะครับผม
ใกล้ผมใกล้คุณพ่อรุนนะครับ ถ้าอาการไม่ดียังไงก็คุณตาก็
ก็ ใกล้ใกล้พี่ๆน้องๆใกล้ลูกใกล้หลานดีครับผม
ครับ คุณตาก็โทรหาได้ตลอดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ คือใกล้กันนะครับ
ครับไม่ต้องโทรเลยเดินวิ่งไปเลยเลยครับผม
<laughs> เก้กวินนะครับ รู้จักช่องใหญ่ <laughs> เห็นผ่าน
ถ้าเขาตกอยู่ตรงนี้มันก็ดีครับผม
แม่เอฟ ซีแม่แม่ เอฟ ซี รู้รู้ก่อนแล้ว <laughs> ก็ใครขี่พี่เป๊ปซี่ เออ
เขาไม่รู้ยังไงเนาะ
ไว้ตายแล้ว เก่งเก่งเก่งรับมุก
หน้าน่ารักขาวก็ไม่น่าแม่
ทาสแมวนะครับ เป๊ปซี่ยืนคุมอยู่ด้วยครับ
แล้วก็มีมาเล็กด้วย
ว้าวเลิกงานมาทันพอดีเลย วันนี้ขอบคุณนะครับ ดูช้างพี่หนุ่มดู หุ่นดูพี่ดูช้างพี่หนุ่มสวยมากครับผม พี่หนุ่มก็หุ่นสวยนะครับ แล้วก็มาดูเชือกนะครับ อันนี้หุ่นล่ำนะครับสองเชือกนี้ก็เป็นช้างคู่บารมีกันนะครับจะว่าไปแล้ว โลคนละแบบนะครับ
คนละทรงด้วยครับผม
อ่าคนละทรงด้วยคุณตาว่านะครับ ถ้าเป็นของคุณตาอีกเชือกครับพลายวันชัยก็ฝากช่องพลายวันชัยนะคุณตา
ครับผมขอฝากช่องพลายวันชัยด้วยนะครับผมช้างตกงานโดยพัทยาของลูกสาวผมนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับเป็นของลูกสาวของคุณตาครับ ก็เป็นช้างคุณตานั่นแหละครับ แต่ลูกสาวเลี้ยงนะครับ
ครับเป็นช้างของผมเองครับผม
ครับ ดูความหล่อของวันชัยได้ครับ ยุทธนาครับควานขันอยู่บ้านอะไรครับ
นะ
ผมเคยมีแฟนอยู่บ้านศาลาชื่อเล่น เพนนามสกุลสารางาม
อืม
จาก เอฟ ซี บ้านขาม ผมอยู่บ้านศาลาครับผม
บ้านครับ บ้านคามไหน
เพนสารางาม
มันก่อนตรงที่อ่ะ มันก่อนไปเยอะ
อายุครับอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ครับ ต้องทราบอายุเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ผม เร่ร่อนตั้งแต่ ผมออกจากโรงเรียนนะครับ ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ก็เลย
อันนี้มีแต่พวกเร่ร่อนนะยืนอยู่ด้วยกัน
<laughs> เร่ร่อนตั้งแต่ออกจากโรงเรียนครับ จบ
ไม่ได้อยู่บ้านสักทีเลยนี่
จบมสามผมก็ไม่ได้อยู่บ้านเลยครับ
เนาะน่ารัก
ก็
มองบอกกูทุกเออตัว
ครับผมก็เลยจำชื่อ ไม่ค่อยได้นะครับแต่เพนต้องบอกอายุด้วยครับอายุเท่าไหร่อย่างนี้ก็พอจะรู้จักครับถ้าเป็นหมู่บ้านศาลานะครับ พี่เป๊ปซี่มาหาพี่หนุ่มเหรอคะคงคิดถึงกันค่ะ ตาเกตระวังด้วยนะคะเป็นห่วงครับก็มีภาพตอนที่น้องนารักถ่ายทันไหมตอนที่เรามาหาพี่หนุ่ม
ไงไปให้ปล่อยดานเอาหนึ่งตัว
ตอนสองเชือกนี้เจอกันนะครับพี่หนุ่มแสดงอาการให้ดูด้วยนะครับ
กัน ตัวนี้กัน ไงไปให้ปล่อยดานเอา
แต่น้องน่ารักถ่ายเป็นคลิปนะครับเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี เข้าไปติดตามในคลิปนะครับน้องน่ารักจะลงให้แม่แม่ เอฟ ซี ชมนะครับตอนเขาเจอกันครั้งแรกครับพี่หนุ่มตกมัน จะมีอาการซัวซะไหมก็ลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวน้องน่ารักจะลงให้ชมนะครับ
เอา
ควานขันคะเป๊ปซี่เข้าไปคุยกับพี่หนุ่มว่าเลิกตกมันสักที <laughs> เข้าไปหากันแล้วครับก็แยกออกมานะครับถ่ายคลิปเสร็จก็แยกออกมาไว้ตรงนี้นะครับผมก็ มาช่วยยืนเป็นเพื่อนคุณตาเก็บกวาดที่นอนนะครับ ในสถานะทายถูกขอเสียงอ้อนหน่อยค่ะ อ้อนไหมพี่เป๊ปซี่บนสูงหน่อยเป๊ปซี่อ้อนหน่อย
น่ะ
อ้อนก่อน อ้อนไหมนี่อายพี่หนุ่มบอกไม่ได้จูบ บนสูงอ้อน อ้อนบนสูงอ้อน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 ไหมไหมบนสูง อ้อนก่อน
มันอะไรเกี่ยวอยู่
อ้อน อ้อนก่อนเร็วบนสูงอ้อนก่อนอ้อนก่อน อายพี่หนุ่มฮะนี่อ้อนก่อนอ้อนก่อน อ้อนก่อนแป๊บซี่เอออ้อน เออสงสัยจะอายพี่หนุ่มนะครับนี่อ้อนไม่ค่อยออกเลยครับ ต้องวางวางมาดหน่อยครับ มาดเข้มหน่อย
พอเขาเป็นพี่ใหญ่
<laughs> ยานะครับหายไวๆนะพี่หนุ่มขอบคุณนะครับ
ลงแล้วนะ
ไอ้เตี้ยเตี้ยแล้ว
คุณระวังคุณแม่ตกมันฮะคุณแม่จะตกมันเหรอครับ
ตกมันงู
ว่าไม่ตกครับนี่จะตกแป๊บซี่นะครับแบบนี้นี่ไม่ตกมันแน่ๆครับ
ไงจีโดเอ้า
อ๋อคุณแม่ถอยไปไหน คุณแม่ไม่ขี่ทัวร์เหรอ ฮะ
คุณแม่เมื่อย
อ๋อคุณแม่เมื่อยเอาคุณแม่ก็ลงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นต่อนะครับเดี๋ยวจะพาพี่เอฟซี่ เดินต่อนะครับ
จะใคร จะไปทางไหนต่อครับผมนี่
ว่าจะไปดูน้องแตงโมหน่อยครับ
อ๋อผมก็จะกลับบ้านนะผมลาแล้วนะ
ครับผม
ครับ
ลงมาเลยครับคุณแม่ครับลงเองได้ไหมจับเชือกแม่จับเชือก
ลง กระโดดลงมาเลยนะลุงตรงนี้ไม่ต้องกลัวคุณตาตรงนี้ไม่ต้องกลัว
จับเชือกจับคอคุณแม่จับเชือกจับคอ จับคอค่อยๆคุณแม่เหยียบขั้นที่สอง
กระโดดลงเลย
โอเคคอตกแล้วคุณแม่
เออนั่นคอจะตกถึงหัวนี่มาไล่ไม่ถูกหัวหรอกคอมันจะถูกหัว
อ่า อ่ะน้องน่ารักเดี๋ยวเราลัดไปนี่ต่อเลย
มาเลยมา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 เลยครับ
มาคุณตาเกตพาทัวร์นะ
ไปเลย มาทัวร์มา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 
คุณตาพาทัวร์
เรามาทำไมรถ คุณตาก็จะกลับบ้าน
ตาจะกลับบ้านนะครับ
เพราะวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ข้างบนทั้งวันเลยออนอาจารย์จะกล้องสมให้ ขึ้นด้วยก็อาจารย์จะกล้อง
เก็บเอา
มันบอกว่ามาเพื่อบอกเขา
กัด
ไม่ไม่
กัดดิดิ
ฮะ นี่ท่าน
ตา
มอดปัดตลอด
กำลังจูมังโทรไปให้กับบื้นด้วยตา
นะ
ตาประกันโม่ละ
เออกัดกูไงเอออาโมเราจะไปจะบ้ากันนี่
ในขณะเดินมาก็ต้องมีของกินนะคะ
อาโมไปตาให้เออแต่โมยิก่อน
มามามาจีจี
เหน็บไว้ที่งาด้วย
จีกูกับจุรถไปยังไงหรอ
ไอ้รถนะฮะมองโฟเอาไว้ตลอดเพื่อนก่อนเจ้าโบชู
มามา มามา
โอ้ยสมอนไร เจ้า โอ้แม่ก่อน
มา
สู้ใหญ่สู้ใหญ่
ไปเลยไปเลย
มามา มาน้องน่ารักขึ้นมา
ไปดูปู่ทองใบต่อเลย
น่ารักขึ้นไหม
ค่ะ
ขึ้นไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมคะ
<laughs>
น้องน่ารักไม่ขึ้นเหรอมาขึ้นพอถ่ายเองนะ เออเอา เดี๋ยวเราจะเดินไปหาน้องแตงโมแล้วก็แวะกลับบ้านกันนะครับ เต้กวิน ไม่ติดมือหน่อย ติดไม่ติดมือ นิดหน่อยเองครับน้องน่ารักพี่เป๊ปซี่กล่าวเอาไปสิปะ มาเอา ลงเอา เฮ้ ตาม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  เออ เออ ไป ไปหาน้องแตงโมกัน เก็บเอาหอมเอาเป๊ปซี่หอม
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนเป็นน้องน่ารักขึ้นแทนนะครับ
น้องนารักลงมาให้แม่ขี่
เดี๋ยวคลิป
ไหนๆดอนดากุ้งเมาดอนดา
แบบที่ปะเกาะเราอยู่กันไง เออ ไปหาปูทองใบเลยโอ้คุณปู่ทองใบเราต้องไปแต่ ควานนะครับ หนูจะพาแม่แม่ เอฟ ซี แวะไปหาน้องแตงโมก่อนนะครับ
แกไปรออยู่บ้านนะพ่อ
ฮะ
รออยู่บ้านนะ
รออยู่บ้านทำไมครับ เดี๋ยวเราไปถึง จะมีคลิปที่สองหนุ่มเจอกันด้วยนะครับเข้าไปหากันด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องน่ารักจะลงให้แม่แม่ เอฟ ซี ชมนะครับว่าเวลาเขาเจอกันนั้นพี่หนุ่มเขาแสดงอาการยังไงนะครับ ใช่ไหมน้องน่ารัก
ใช่เพราะว่าหนูขายไม่อยู่ค่ะ
อ๋อหนูถ่ายไว้อยู่
ใช่
อ๋อโอเคนะครับเพราะว่าตอนนั้นน้องน่ารักไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ พ่อบอกให้ถ่ายเป็นคลิปนะครับ ฝนตกไหมคะนาขันวันนี้ อาค่ะ อ๋อฝนยังไม่ตกนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ
ฝนตกเฉพาะตอนกลางคืน
ฝนตกกลางคืน โมโม แตงโมเอ้ย พี่ชายเขา คนในหมู่บ้านเรียกชื่อเล่นว่า แฮกเลอร์ แฮกเลอร์ อ๋อครับ ก็ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านนี้ ถ้าเป็นบ้านสลาก็รู้จักรุ่น ถ้ารุ่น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 ใหม่ๆก็ไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าผม ออกจาก บ้านนะครับ ตั้งแต่ผมจบมสามนะครับ ก็นานนะครับ ไม่ค่อยได้ มาอยู่บ้านนะครับ ก็เลย รู้จักคนไม่เท่าไหร่นะครับ แตงโม โอ้แตงโมเอ้ยอันนี้เป็นบ้านของน้องแตงโมนะครับ เฮ้ยน้องน่ารัก แบบสีปะถอย มามามาถอยไปทางนู้นลูก น้องแตงโม กำลังเห็นพี่เป๊ปซี่ ดูน้องแตงโมครับกำลังเห็นพี่เป๊ปซี่ครับ เป๊ปซี่เคยพานาขันวิ่งไหมคะตอนเด็กๆเคยครับผม ตอนเล็กๆนะครับรุ่นเล็กๆเคยครับ พอโตขึ้นก็ไม่เคยเลยครับผม ฝากช่องพลายวันด้วยนะคะนาขันช้างคุณตาเกตจ้าครับคุณตาเกตฝากเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้น้องรัก ก็ให้คุณตาฝากช่องแล้วนะครับ ชอบดูเวลาพี่เป๊ปซี่กับพี่หนุ่มมาอยู่ด้วยกันค่ะรักทั้งสองเชือกค่ะขอบคุณนะครับรักนะครับรัก Channel นะครับ ก็สองหนุ่มนี้เขาจะ ไม่เหมือนกันนะครับสองหนุ่มนี้ ก็สวดทรงหุ่น ไม่เหมือนกันแต่ความหล่อก็คือ ใช้ได้นะครับ คล้ายๆกับเป็นช้างคู่บุญบารมีนะครับสองเชือกนี้ เพราะว่าเขาไปทางไหนนะครับแม่แม่ เอฟ ซี จะรักนะครับ ทางพี่หนุ่มนะครับ ก็แต่ก่อนเราก็จะแห่ด้วยกันนะครับไปทางไหนไปแสดงที่ไหน คนก็จะชอบนะครับ พี่เป๊ปซี่ครับเป็นไรครับห้าวหรือเปล่า มาดมน้องแตงโมเลย วิภาใจดีนะครับสวัสดีค่ะนาขันน้องน่ารักสวัสดีครับ เมื่อไหร่จะพาไปดูสวนหญ้าใหม่พี่เป๊ปซี่นาขันอ๋อเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ วันนี้ก็ขี่ไปดูที่เก่าแล้วครับผมแต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายนะครับ ตอนที่เรามาใหม่ๆกันนะครับ ผมก็ไปดู ไปดูนะครับ ตอนมาใหม่ๆแม่แม่ เอฟ ซี คงจะจำได้ครับว่าเราปลูกหญ้าตรงไหนนะครับ แต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูสวนใหม่ของโครงการนะครับ เอาไปสิเก็บมา เก็บหอมไปเดินทางต่อลูก อันนี้เป็นบ้านของน้องแตงโมนะครับนี่ เสาก็จะพังๆหน่อยแล้วนี่ เดี๋ยว ดูดูแล้วถ้าผุพังมากก็จะมาซ่อมแซมให้เขานะครับแม่แม่ซีครับ เป็นบ้านของน้องแตงโม โอเค ไปเราไปต่อ พี่เป๊ปซี่ไป ไปเลย
ยังติดอยู่
คลิปนี้มุมกล้องแลดู นักขันจะอวบสงสัย จะแซงน้องน่ารักแน่ๆ <laughs> ครับผมไปเป๊ปซี่ไปกลับบ้าน เออไป อ่ะเราก็เดินต่อนะครับ ตอนพี่เป๊ปซี่วิ่ง ไม่ไหว หนักพุงค่ะ <laughs> ครับผมวิ่งไม่ได้จริงๆครับ ตอนวิ่งคลองน้องบัวบานนี่ไม่ไหวจริงๆครับ ลองดูแล้วครับ สุดแรงแล้วครับ ไม่ไหวพี่เป๊ปซี่วิ่งไม่ได้เลยครับ สวัสดีครับพี่เป๊ปซี่ไปไหนเนาะพี่เป๊ปซี่เดินเล่นนะครับ ไปหาพี่หนุ่มนะครับ แวะซุ้มหลังคาเขียวไหมคะอ๋อออกมาทางนี้แล้วนะครับ ว่าจะแวะตรงนั้นอยู่เมื่อกี้ก็ติดพี่ดอยนะครับ พี่ดอยอยู่ใกล้ทางก็เลย ไม่กล้าไปนะครับ สวัสดีค่ะน้องน่ารักน่าขัน พาเต้าอ้วนมาหาพี่หนุ่มเหรอคะใช่ครับ ก็มีคลิปอยู่ครับน้องน่ารักถ่ายไว้ตอนเขาเจอกันนะครับ ปฏิกิริยา ให้แม่แม่ เอฟ ซี ชมนะครับ เหมือนบินกับเอกพันธ์ เป๊ปซี่กับหนุ่ม <laughs> ขอบคุณครับ ที่สวนยาเดิมของช้างเชือกไหนครับ ก็ไม่ทราบนะครับ น่าจะเป็นของพังรัศมีมั้งครับ เพราะว่าเป็นของคุณตาเหมานะครับ น่าจะนะครับ รู้แต่ว่าเป็น ของคุณตาเหมานะครับ เต้าอ้วน เต้าอวบอ๋อเต้าอวบ <laughs> สวัสดีครับ พี่เป๊ปซี่ สวัสดีครับ อ้วนใหญ่ค่ะ ขอบคุณครับ ตะมุตะมิเดินไหวไหมอ๋อดูนะครับ ดูการเดินของตะมุตะมิ น้องน่ารักเวลาขี่เต้าอ้วน เท่มากเลยจ้าเอาน้องน่ารักเท่มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า หล่อมากครับจักรพันธ์ขอบคุณครับ ของแม่พังลักษมีครับครับน่าจะใช่นะครับเพราะว่าเป็น ช้าง ที่ออกจากโครงการเพียงเชือกเดียวนะครับ ที่เป๊ปซี่จับฉลากเข้าวันนั้นนะครับ มาแล้วมาเกาะมาทางนี้ลูก มวย แล้วหดน้าเปียสนาหรอวะ เอฟ ซี ไฟกินไม่หยุดเลยเป๊ปซี่ใช่ครับพี่เป๊ปซี่ของเรากินไม่หยุดเลยนะครับ น้องนัก อ่ะต่อด้วยไม้ไผ่ สักต้น
ต้องกินตลอดทาง
ไปคัดไป คัด คัดดีๆไหม ไปหาพี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มว่าอย่าดื้อนะ <laughs> เก็บเอาเก็บ เก็บเอา เก็บไหม อยากขี่มั่งจังได้ครับมาหาพี่เป๊ปซี่ก็ขี่ได้ครับผม น้องเป๊ปซี่กำลังไปไหนครับเดินกลับบ้านนะครับไปหาพี่หนุ่มแล้วก็เดินกลับบ้านนะครับ ไปเป๊ปซี่ เนาะ อยากนั่งบ้างจัง มานั่งได้นะครับหายโควิดหรือ อันนี้ก็มานั่งที่เป๊ปซี่ได้นะครับเดินเที่ยวเดินทัวร์นะครับ นาขัน วัดดุหน่อย ได้ไหมคะ ว่าเขาสูงเท่าไหร่วัดดูหน่อยว่าเขาสูงเท่าไหร่ อ๋อ ครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้แม่ซีดูใหม่นะครับ เป๊ปซี่มา นี่ มาขี่ป้ามา กระดิกไปวะนัง เออ กระดิกก่อนไง เดินอุ้ยอ้าย เลยนะเจ้าตะมุตะมิ สี่ตันครับผม
เหนื่อยจริงๆ
น้องน่ารัก แน่นอนจับ ได้ให้พี่ชายได้เข้า โครงการสุดยอดเลยใช่ครับวันนั้นเราดีใจมากนะครับแม่แม่จีครับ เดินรถหุ่นพอดีพี่เป๊ปซี่สู้ๆค่ะครับผม วันข้างหน้าทำคลิปให้น้องน่ารักถอดโซ่ ด้วยนะครับพ่ออาบน้ำให้ก็ยังดี เขาจะได้สนิทกันมากๆครับ เดี๋ยวเราจะ วัดน้ำหนัก ส่วนสูงนะครับคอนเทนต์หน้านะครับจะลองดูนะครับว่าเขาสูงเพิ่มขึ้นไหม เพราะเราวัดตอนนั้นสองเมตรเท่าไหร่นะสองเมตรแปดบ้าง จากบ้านนาขันไปจอมพระประมาณ กี่โลคะปะเจ๊ปะกระดิกออกมา เฮ้ยมา ประมาณกี่โลนะครับ จากบ้านผมไปจอมพระ ถึงสี่สิบโลอยู่มั้งครับ ประมาณสี่สิบกว่าโลมั้งครับ พี่หนุ่มมียากินไหมเนาะพี่หนุ่มมีนะครับ พี่เป๊ปซี่เป็นช้างมากับโชคนะคะจำได้มาใหม่ๆพ่อควานแม่ควานลำบาก จนร้องไห้ใช่ครับตอนมาใหม่ๆเราลำบากจริงๆครับ แม้แต่ที่อยู่ยังไม่มีเลยครับป้ามา เพราะว่ามีแต่บ้านนะครับตอนนั้นไม่มีที่ไว้ลูกชายนะครับ บ้านแม่บ้านบ้านพ่อก็มีนะครับแต่ว่ามีแต่ บ้านนะครับพูดง่ายๆเลยไม่มีที่ไว้พี่เป๊ปซี่ผมก็ไม่อยู่ครับ เพราะว่ายังไงผมต้องอยู่ใกล้เขามามามา ตอนนั้นลำบากจริงๆครับ มามา เอ๊ะวันนั้น สองเมตรแปดสิบใช่ครับวันนั้นสองเมตรแปดสิบ เดี๋ยวเราลองวัดดูใหม่ว่าขึ้นไหม พี่เป๊ปซี่ กลมไปทั้งตัวแล้วนะลูกกินตลอด เวลาเลยอย่างนี้ หนูจะผอมเหรอ หลักหน้าตาอ้วนขอบคุณนะครับ ปะเลยปะเลยไม่กินก็ปะ ปะเลยเอาทิ้ง น้ำน้ำหนัก ด้วยนะคะน่าจะ สี่สามแล้วมั้งเนี่ย ครับผม เห็นพ่อพดให้ลูกสาวฝึกถอดโซ่ทองคำบ่อย น่ารักค่ะขอบคุณนะครับที่แนะนำ นะครับ มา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 ทางนี้ลูกมาทางนี้ อย่าไปใกล้ช้างงา อันนี้ก็เดินมาถึงตรงนู้นก็เป็นของคุณปู่ทองใบนะครับ เอาเอา เหนื่อยละเดี๋ยวผมข้อขึ้นหน่อย น้องน่ารักถอย เออ เดี๋ยวขึ้นพี่เป๊ปซี่ก่อนให้น้องน่ารักตอบคลิปนี่ เดี๋ยวพอตอบอีกก็ได้นะ มาพอตอบเอง เดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านกันนะครับนั่นน่ะสิครับ เป๊ปซี่ ฝนตกไหมทางเชียงใหม่ ตอนนี้ตกมากเลยอยู่นี่ไม่ตกนะครับแม่แม่สิครับ นี่เป็นช้างของคุณตาลอยนะครับ ขออนุญาตความขันและ เอฟ ซี ฝากอุดหนุนช้าง ผลไม้ พังมะลิอ๋อครับผม ช้างคุณตาลอยนะครับ ตาอ้วนจะไปไหนลูกตาอ้วนเดินเล่นไปหาพี่หนุ่มนะครับไป เป็นเพื่อนคุณตาเกตนะครับ เมื่อสิบปี เมื่อสิ้นปีขับรถ ไปหาตอนนั้นไม่รู้ว่าเป๊ปซี่อยู่ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวบัว ถ้างั้น ถ้ารู้คงไปหาพี่เป๊ปซี่ค่ะเสียดายมากอ๋อครับผมเดี๋ยวก็แวะมาใหม่นะครับแม่ๆสิครับ ใครบอกกินผักไม่อ้วนแหมดูพุงนั่นสิ <laughs> ปลาเจดีนะครับ ใครเห็นก็รักจ้าดูตั้งแต่วันลงรถ มาถึงทุกวัน ขอบคุณนะครับที่รักเตาอ้วนของเรานะครับ นี่ครับดูหุ่นข้างบนนะครับวันนี้ ก็ขอความรู้ค่ะนะขันเวลาเราอยู่บนช้าง เวลาช้างวิ่งเราควรทำยังไงคะ เวลานั่งช้างทัวร์จะได้มีความรู้ค่ะ ก็ หนึ่งนะครับเราต้องสังเกตดูว่าเขาวิ่งลอดต้นไม้ไหม นะครับ เพราะว่าถ้าเขาวิ่งลอดต้นไม้นี่จะอันตรายสำหรับคนนั่งนะครับคนนั่งอยู่ข้างบนนะครับ ก็เราต้องพยายามสังเกตนะครับถ้าเขาไม่วิ่งลอดเราก็อยู่เฉยๆครับถ้าเขาวิ่งในถนนเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รอจนกว่าเขาจะหยุดนะครับ แต่ถ้าวิ่งลอดต้นไม้เราต้องหาวิธีดีดตัวนะครับ ช้างคุณตาลอยนะครับ คุณป้าข้างบ้านค่ะเราก็อุดหนุน มะลิเมื่อกี้ มีคนดูสี่คนครับผม อนาคตของผมห้าตันครับแม่แม่ครับ พ่อหนุ่มมีงาอุ้มบาทอุ้มเงิน ให้พ่องาม หลายๆครับผมอีสานมักแว้นะครับ ลำพูนฝนตก ฝนก็ไม่ตกครับอ๋อครับผม อ้วนสายหัวหน่อยครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ครับช้างทำคุณตาลอยนะครับ นครพนมอำเภอบ้านแพงตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนหนักมากครับผม เอกวินเดิน ดูเดินสิ เต่าเดินนำหน้าแล้วมั่งพี่เป๊ปซี่ครับ จะกลับไปนั่งพี่เป๊ปซี่ทั่ว ทั่วไปแถวบ้าน หนองกับ ตำบลหนองสนิมอำเภอจอมพระนะคะคงไม่ไกล ใช่ไหมคะนาขันไม่ไกลนะครับ จากจอมพระบ้านเรานะครับนครนายกฝนตก ก็ตกหนักครับผม อ่ะน้องรักคลิปนี้ไลฟ์มานานพอสมควรเนาะเดี๋ยวเราจะลาแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนนะครับเดี๋ยวน้องรักจะลงคลิป พี่หนุ่มเจอกับพี่เป๊ปซี่นะครับพี่หนุ่มตกมันนะครับว่าพี่หนุ่มจะแสดงอาการยังไงนะครับเมื่อเจอพี่เป๊ปซี่ของเรานะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี เข้าไปชมคลิปนะครับ สำหรับไลน์นี้ก็สวัสดีนะครับรักคิดถึงของยายครับเอกเอกนะครับพาพี่เป๊ปซี่เดินไปเที่ยวที่ไหนครับไปหาพี่หนุ่มนะครับเดี๋ยว น้องรักลงคลิปให้ดูนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ครับรอชมนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานแห่ใช่ไหมไม่มีครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับรอชมนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับขอบคุณคำถามนะคะครับผมยินดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ดีใจนะครับที่เม้นเข้ามาถามไถ่ทุกอย่างนะครับ รักคิดถึงห่วงใยนะครับถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะให้น้องน่ารัก ลงคลิปตอนช้างตกมันกับพี่เป๊ปซี่เจอกัน พี่หนุ่มรูปหล่อของเราครับสวัสดีครับ